งบการปรับปรุงบำรุงอาคารรัฐสภาแม้ว่านายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจะชี้แจงถึงเหตุผลความจำเป็นในการของงบประมาณแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องสัมมนาพิพิธภัณฑ์รัฐสภาศาลาแก้วอาคารจอดรถเพื่อการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติให้ประชาชนเข้าถึงได้แต่ว่านายบันทินนะคะน่วมเจิมก็ยังตั้งคำถามถึงความจำเป็นและความคุ้มค่าค่ะยังตั้งข้อสังเกตถึงบริษัทที่ชนะการประประกวดออกแบบนะคะอาคารจอดรถซึ่งมีประวัติถูกยกเลิกสัญญาและส่งมอบล่าช้าค่ะขณะเดียวกันยังเปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับงบอบรมสัมมนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีการของงบมากถึง แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทโดยหยิบยกวิธีการดำเนินโครงการที่มีความผิดปกติพบพิรุธในงบปีก่อนๆมาชี้เห็นค่ะว่าเริ่มจากโครงการทุนแจกเงินค่ะแต่ว่าไม่สามารถทำได้เพราะผิดระเบียบก็กลายเป็นโครงการสัมมนาสามโครงการพอใช้งบไม่หมดก็โยกภายหลังเป็นโครงการกองเกียรติยศตำรวจรัฐสภาหรือว่าโครงการก่อสร้างค่ะโดยอ้างว่ามีข้อมูลของผู้บริหารสภาที่เป็นสสอักษรย่อพอพานและททหารเข้าไปเกี่ยวข้องจึงชี้ว่าอาจสอบผิดเรื่องของการกระทำรัฐธรรมนูญนะคะตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และจะนำข้อมูลนี้นะคะไปยื่นร้องต่อปปช.ต่อไปด้วยเพราะว่าพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังจัดงบแบบเดิมแบบนี้อยู่ค่ะ
พอได้งบมาแล้วทีนี้ก็ต้องคุมการใช้เงินครับด้วยการตั้งคณะกรรมการมาดูแลทั้งสามโครงการโดยทั้งตัวตัวเองและเพื่อนสสพรรคเดียวกันจังหวัดเดียวกันมานั่งติดกัน โอ้อ่านตัวเล็กอ่านไม่ออกในพอกับในในทอนะครับทั้งสามโครงการใหม่นี้ใหม่มากครับจนคนไม่รู้ผมเองนี่ไม่รู้ถามเพื่อนๆอุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ก็ต้องไปเจอท่าน ท่านบอกต้องท่านมันต้องมาเจอท่านส่วนตัวต้องมาคุยกันหลังไมค์ อ่ะต่อครับ แล้วมากันครับโครงการสภาที่สสส่วนใหญ่ไม่รู้เนี่ย นั่นคือผู้นำชุมชนกลุ่มสตรีในบางเขตเลือกตั้งรู้ก่อนครับ มากันครบหมู่เลยครับ
สภาทั่วโลกจะมีกองเกียรติยศ กองเกียรติยศเนี่ยก็คือตำรวจนะครับชุดที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองต้อนรับประธานสภาต้อนรับนายกรัฐมนตรีของแต่ละประเทศ แถวกองเกียรติยศนะครับซึ่งทั่วโลกเขาเขาก็มี ถ้าเราไปสภานะครับเขาเขาก็มีตำรวจที่แต่งชุดพิเศษแบบนี้นะครับ แล้วเรื่องของสภาของเราเนี่ยนะครับ เมื่อ ท่านใดไปที่ประเทศลาวนะครับไปดูรัฐสภาลาวนะครับวันนี้รัฐสภาลาวนี่ ยิ่งใหญ่กว่าเรานะครับ นะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูเพื่อนบ้านก็ก็ก็ไปดูได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำของเราให้พร้อมนะครับก็ ผมคิดว่าก็ไม่มีโอกาสที่จะทำอีกนะครับ